ในปีพุทธศักราช 2493 เสียงพระราชปณิธานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ดังก้องกังวานในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คำปฏิญาณนี้มิใช่เพียงวาจา แต่เป็นหลักการที่พระองค์ทรงยึดมั่นตลอดพระชนชีพกว่า 70 ปีในการทรงงานเพื่อพสกนิกรชาวไทย ธรรม หมายถึงความยุติธรรม ความถูกต้อง และการดำเนินชีวิตที่ยึดหลักคุณธรรม พระองค์ทรงวางรากฐาน ให้สังคมไทยดำเนินไปด้วยความเป็นธรรม โดยคำนึงถึงความสุขของประชาชนทุกหมู่เหล่า ในทุกการตัดสินพระราชหฤทัย พระองค์ทรงคำนึงถึงความเท่าเทียมและความยั่งยืน เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หนึ่งในสิ่งที่สะท้อนคำว่าครองแผ่นดินโดยธรรมก็คือ การทรงงานอย่างไม่หยุดพัก พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเพื่อเข้าใจปัญหาของราษฎร โครงการพระราชดำริ เช่น ฝายชะลอน้ำและเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นตัวอย่างของการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกับท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ประโยชน์สุขแห่งมหาชน ไม่ได้หมายถึงความเจริญทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการศึกษา สาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม พระองค์ทรงริเริ่มโครงการหลวง เพื่อพัฒนาชีวิตของประชาชนในพื้นที่สูง และลดการปลูกพืชเสพติด ทุกโครงการ ล้วนมุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และการดำรงชีวิตอย่างสมดุล พระปณิธาน เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คือคำมั่นที่พระองค์ทรงยึดถือจนถึงวันสุดท้ายของพระชนชีพ พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของผู้นำที่ปกครองด้วยความรัก ความเมตตา และความเสียสละ พระราชปณิธานนี้ยังคงสืบทอด และจะอยู่ในหัวใจของคนไทย ตลอดไป สื่อวีดิทัศน์นี้ จัดทำโดย นักศึกษาหลักสูตรนักวิชาการตรวจสอบภายใน รุ่นที่ 24 กลุ่มที่ 3 ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านค่ะ